สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมุมความสุขค่ะ เพื่อนๆค่ะ วันนี้มาอัปเดตเดฟเกล็ดปลาหมอกันเลยนะคะ ที่เราเพาะชำไว้ในขวดน้ำอัดลมครึ่งขวดแบบนี้นะคะ ขวดน้ำอัดลมครึ่งขวดนี้ค่ะ ที่เราตัดคอขวดแบบนี้ไว้นะคะ แล้วก็พ่นสี แล้วเราก็เอาเดฟเกล็ดปลาหมอของเรานะคะ มาขยายลงในขวดแบบนี้ ตอนนี้หางเขาก็เริ่มยาวเลยนะคะ ยาวยาวยาวลงมานี่แล้วนะคะ ยาวยาวลงมานี่แล้วนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะได้อีกมุมเลยนะคะ เดฟเกล็ดปลาหมอขยายง่ายมากนะคะ และตอนนี้เขากำลังจะแตกยอดใหม่ๆออกมานี่นะคะ เดี๋ยวเขาก็จะเป็นกิ่งที่ยาวๆเลื้อยออกมาอีกนะคะ นี่ค่ะกำลังแตกใหม่ๆเลยนะคะ แล้วก็ยอดนี้ก็กำลังแทงยอดขึ้นมาใหม่ค่ะกำลังน่ารักเลยค่ะ ทุกกิ่งนะคะเขาก็จะแตกออกมาแบบนี้นะคะ นี่ค่ะกำลังแตกออกมาใหม่ๆอย่างนี้เลยค่ะ กำลังแตกแสดงว่ารากเขาเดินดีแล้วนะคะ ตอนนี้เพื่อนๆขยายแบบนี้นะคะ ใส่ขวดไว้หลายๆขวดแบบนี้นะคะ ถ้าเรามีขวดน้ำอัดลมเหลือๆนะคะเราก็ขยายแบบนี้ไปเลยค่ะ แล้วก็ห้อยเรียงกันไว้นะคะ ห้อยเรียงกันไว้หลายๆขวด ก็จะสวยเก๋น่ารักเลยแหละค่ะ เอาไว้แต่งมุมสวยๆนะคะ ก็น่ารักเลยทีเดียวค่ะ เพื่อนๆคะคลิปนี้ก็มาอัปเดตเดฟเกล็ดปลาหมอนะคะ ให้เพื่อนๆดูกันนะคะ ว่าที่เราขยายไว้แบบนี้แบบง่ายๆเลยนะคะ เราใช้ดินแล้วก็ใช้มะพร้าวสับปกคลุมหน้าดินไว้ให้เขาเล็กน้อยนะคะ ตอนนี้ก็งามๆเลยนะคะค่ะคลิปนี้คงต้องเอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ฝากเพื่อนๆด้วยค่ะ ฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ